สวัสดีครับ Yok Yok Channel นะครับ วันนี้มาทำแคบหมูนะครับ ให้เพื่อนๆใน YouTube ได้ดูกันด้วยนะครับ ผมก็ทำสองขั้นตอน นี่คือขั้นตอนที่ 2 แล้วนะ เดี๋ยวขั้นตอนที่ 1 ผมจะเอามาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ท่านผู้ชมนะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือเนี่ย ผมเคี่ยวมันหมู แล้วก็ค้างคืนไว้ 1 คืนนะครับ อันนี้ก็เริ่มขั้นตอนที่ 2 นะครับ นี่คือมันเป็นน้ำมันหมูหมดเลย ผมไม่ได้ใส่น้ำมันพืชเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ รอให้น้ำมันร้อน แล้วก็หมูมันก็จะเริ่มพองขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นแคบหมูนะครับ ท่านผู้ชมนะ รอสักพักหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนี่ ผมจะถ่ายเป็นขั้นตอนให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือพอน้ำมันร้อนเราก็เปิดไฟลดลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้แคบหมูมันเริ่มพองนะครับผม ไปอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะเห็นว่าแคบหมูมันจะพองกว่านี้นะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ยังไง แคบหมูพองแล้วนะครับผม แคบหมูตอนนี้ที่ตลาดผมก็ซื้ออยู่กิโลละ 80 นะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ของเดี๋ยวนี้ฮะ กิโลละ 80 นะฮะ ผมจะทำทีละ 3 กิโลนะครับ ใกล้แล้ว เอาให้เป็นสีน้ำตาลออกเข้มนิดนึง เพราะมันจะได้กรอบนานนะครับ ผมก็เอาไปโรยหน้าก๋วยจั๊บที่ร้านนะครับ ท่านผู้ชมนะ ฮะ ทำไม่ยากนะครับผม ขั้นตอนนี้นี่เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ กรอบแล้วก็กรอบ กรอบมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Yok Yok Channel ด้วยนะครับ